สวัสดีค่ะ อากาเซ่ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบแปด ธันวานะคะ เป็นวันที่ New Single ของน้อง BamBam featuring SEULGI นะคะ จะ launch ออกมาแล้วนะคะ ก็หลายๆคนอาจจะได้เริ่มฟังกันแล้วนะคะ ตอนแรกกะว่าจะไม่ reaction นะคะ แต่ว่ามันอดไม่ได้นะคะ เพราะว่าเพลงน้องดีจริงๆนะคะ แล้วก็ได้พี่ SEULGI เนี่ยจากวง Red Velvet มา featuring ด้วย ยิ่งทำให้เพลงมัน perfect ขึ้นไปใหญ่เลยนะคะ เราจะมาดู เอ็ม วี นี้ด้วยกันอีกหนึ่งทีหนึ่งนะคะ จริงๆเราดูไปหลายรอบมากๆเลย แต่ก็แบบชอบมากๆเลยนะ แต่ว่าเราจะมา react กับเพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อนๆดูกันไปกี่รอบแล้วบอกกันมาด้วยนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ดูกันไปคนละกี่ร้อยรอบแล้วนะคะ ส่วนตัว Modjiw ก็ดูไปหลายรอบแล้วเหมือนกัน แต่วันนี้ก็จะมาทำคลิป reaction กันนะคะ เดี๋ยวเราไปดู เอ็ม วี กันเลย สวยมากๆ ชุดสีน้ำเงินก็คือ
Are you 난 미로 같아. But I like you, like to find you. 난 기다려 someone else
เสียงพี่ SEULGI กับน้อง BamBam คือเข้ากันดีมากๆเลยนะ
너란 꿈을 꿔. I feel like I'm not myself again and I fall. Oh, would you pick me up off
สีเล็บขาวแดง เอ้ยขาวดำ
도대체 난 어디에 떨어진 기분 from top of the stairs. 이른 나를 do you even care?
เสียงดีมาก ท่าเต้นดู smooth แล้วก็ดูเป็นหนึ่งเดียวกันมากๆ
그저 사랑이란 짙은 허상 속
เล็บพี่SEULGIก็เป็นขาวดำขาวดำเหมือนกันนะ เราก็มาโทนขาวดำนะ
If you're gonna say what I think, go ahead and say it already.
พริ้วมาก
계속 헤매고 더 원해 헤어날 수조차 없이
เป็นการเต้นแบบที่เข้าคู่กันแบบอารมณ์เหมือนยินหยางอ่ะ มัน มันเหมือนสอดคล้องแล้วไปด้วยกันอ่ะ แล้วก็การเปลือยเท้าเต้นนี่คือ
미로 같아. But I like you, like to find you. 난 기다려 someone else in 끝없이 갇혀
ฉากนี้ก็สวย
다니긴
มาเป็นแบบสีขาวแล้ว
문득 난 깨달았고 그때
BamBam น่ารักมาก
And I think of you all the time. 원하는 대로 whenever you drive. 내가 자꾸 원했던 넌 것 같아. So can you see me now?
ฟังเพลินมากๆเลยอ่ะ
싫어하지 않는다면 dancing
ชุดสีขาวนี่เท่มากเลย
If you gonna say what I think, go ahead and say it already.
นี่ชอบฉากนี้มากล้มมาแล้วก็เป็นอีกคนนึงนะ
헤어날 수조차 없이. Who are you? 굳이 미루겠다. 너를 사랑했던 만큼 난 기다려 someone else in mine.
Who Are You featuring SEULGI of Red Velvet พี่ SEULGI ก็กับน้องแบมแบมก็คือ perfect matching มากๆเลยนะ นี่มี produce แบมแบมด้วยนะทุกคน น้องแบมแบมก็มีส่วนร่วมในการ produce เพลงนี้ด้วยนะ เอ็ม วี สีอะไรทุกอย่างสวยหมดเลย สวยมากๆเลย เป็นไงทุกคนรู้สึกประทับใจกับเพลงนี้กันบ้างไหมคะ ถ้าประทับใจก็ฝากเพลงนี้ด้วยนะคะ Who Are You น้องแบมแบม featuring พี่ SEULGI ของวง Red Velvet นะคะ ส่วนตัวก็ขอไปฟังเพลงนี้ซ้ำๆวนไปนะคะ เพราะว่าเพลงดีมากๆเลย แล้วก็ขอให้เพลงนี้ประสบความสำเร็จ แล้วก็มีแต่คนรัก คนติดตาม คน support เพลงนี้ไปนานๆนะคะ ฝากวง got seven แล้วก็น้องแบมแบม got seven ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ